โอเคนะครับวันนี้เราก็จะมาเข้าในเรื่องของช่องชิโนะหมาขาวนะครับว่าเขาทำอะไรไว้บ้างนะครับ
ไอ้คนเชี่ยนี่มันของ
คืออย่างแรกที่เขาทำนะครับผมก็คือเขาได้กล่าวอ้างว่า Ryoma-CH ที่เป็น furry ในห้องในช่องของเขานะครับ เป็นตัวผมนะครับจริงๆไม่ใช่แล้วครับผมไม่ใช่เกย์นะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับไม่ได้โม้ แล้วก็เขา คือเขาไม่ลงคลิปเลยนะครับ เพราะว่าเขา ติดเกมไม่ยอมลงคลิปนะครับคนรอรอจนเปื่อยหมดแล้วนะ ผมเอาพูดแทนคนดูนะครับส่วนนี้ คือเขามัวแต่ติด roleplay นะครับอืมติด roleplay ติดเกมแล้วก็ต้นเหตุไม่ใช่เพราะใครนะไม่ใช่เพราะผมนะครับเพราะคนอื่นนะครับอันนี้เรื่องจริงครับของแท้ครับไม่โม้ครับ โอเคนะครับ เนื่องจากว่าเออผมคิดคำกล่าวหาเขาไม่ออกแล้วครับจบ ตัดจบคลิปนะครับและ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ตราบใดที่ยังคงสืบสานและพัฒนา ChatGPT มนุษยชาติจะ ไม่มีวันติดศูนย์ นี่ไม่ใช่เวทมนต์สักหน่อย คือผู้มีพระคุณของข้าต่างหากล่ะ นี่น่ะเหรอข้อสอบน่ะ ไม่เห็นเหมือนในหนังสือที่ครูให้อ่านเลย ข้อสอบโคตรยากเลย ถ้างั้น กูไม่ทำมากแล้ว
โอเคนี่ตัดจบคลิปของแท้ละ